สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาเจอกับพี่เอลิซาเบธนะคะ โตโต้คาร์สาขาเนติบัณฑิตนะคะ วันนี้มามืดหน่อยค่ำหน่อยนะคะ มาเจอกับสาวสวยอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มาซื้อรถกับทางโตโต้คาร์แล้วมาถามความรู้สึกของท่านเลยว่ามาที่โตโต้คาร์ได้อะไรไปบ้าง แล้วก็มาเป็นคนครอบครัวของโตโต้คาร์รู้สึกยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่
พี่หน่อยค่ะ
พี่หน่อยนะคะ พี่หน่อยมาที่โตโต้คาร์มาซื้อรถรุ่นไหนคะ
Fortuner ค่ะ
Fortuner ลองขับหรือยังคะ
มีคนขับให้ค่ะ
มีคนขับด้วย โอ้โห ยังเซลล์ยังไม่มีคนไหนขับให้เลยค่ะ
ค่ะ
ต้องขับเองนะคะ ดีจังเลย สวยๆอย่างนี้ต้องมีคนให้ขับให้นั่งอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้รู้จักโตโต้คาร์มาได้ยังไงคะพี่
ดูในเพจขายรถค่ะ
ดูในเพ จของโตโต้คาร์นะคะ
ใช่
ว่ารู้จักโตโต้คาร์ก็คือมาจากในเพจ ส่วนมากก็คือเราจะมี Line แอด YouTube แล้วก็ Google แล้วก็ Facebook แล้วก็เพจเครดิตของเราจะมีหลายช่องทางนะคะ ตอนนี้บอกได้เลย แล้วก็นิดนึงพี่หน่อยมาวันนี้มาตัดสินใจซื้อรถ Fortuner มาครั้งแรกหรือเปล่าคะพี่
ครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลย
ค่ะ
ตั้งใจตอนแรกจะมาเป็นรถเล็กๆนะคะ พอมาเห็นรถสภาพรถที่นี่ก็เลยกลายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจทันทีทันใดเลย เพราะว่ารถที่นี่สวยไหมฮะ
สวย
สวยแล้วก็ทางเราจะมีรับประกันให้ด้วยนะคะ พี่หน่อยให้มีรับประกันให้พี่หน่อยไปด้วย 2 ปีเต็มไปเลยนะคะ179
ค่ะ
รายการ แล้วก็นิดนึงพี่หน่อยมาครั้งแรกมีโอกาสไหมคะที่จะมาครั้งที่2ที่3ค่ะ
ก็น่าจะมีโอกาส
น่าจะมีโอกาส
ถ้ามีโอกาสจะเข้ามาแน่นอน
เข้ามา ไม่ซื้อรถก็มาทักทายกันก็ได้นะคะ มานั่งจิบกาแฟ
ทานอาหาร
ใช่ค่ะ
อาหารอร่อย
รู้จักกันไว้ได้ค่ะพี่ แล้วก็นิดนึงนั่งอยู่สักพักใหญ่ๆ
ค่ะ
มาดูที่โตโต้คาร์มานั่งที่โตโต้คาร์แล้วมีอะไรที่โตโต้คาร์หรือว่าสถานที่โตโต้ต้องปรับปรุงไหมคะพี่ request นิดนึงค่ะ จะได้เอามาปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะพี่
อืมไม่นะ
ไม่นะ
ถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้ามาก็น่าจะโอเคทุกคนนะ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
บรรยากาศดีบริการเยี่ยม
บรรยากาศดี โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ อยากรู้จังเลยว่าเซลล์ท่านไหนบริการพี่หน่อยอยู่นะคะ
คุณอลิซาเบธ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะพี่
อ่าค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็เซลล์อลิซาเบธนี่เองนะคะ ไม่ต้องออกตัว <laughs> คุณอย่าเล่นนะคะ นี่ไม่ได้หัวนะคะ และถามนิดนึงค่ะพี่ ถ้าจะถามความรู้สึกว่าบริการของเซลล์อลิซาเบธดูแลพี่หน่อยดีหรือเปล่า จะลองให้พี่หน่อย เดี๋ยวจะนับ1 ถึง 3ให้พี่หน่อย กดไลค์ก็ได้ ไม่กดไลค์ก็ได้นะคะ เอามือวางสวยๆไว้เลยนะคะจะดูว่าพี่หน่อยจะให้เอลิซาเบธเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือเปล่านะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าความรู้สึกของพี่หน่อยจะประทับใจเหมือนกับที่พี่หน่อยแจ้งออกมาหรือเปล่า แล้วเซลล์จะได้คะแนนจากใจพี่หน่อยได้จริง ๆ หรือไม่นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มนับหนึ่งกันเลยนะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่หน่อยขอบคุณมากค่ะคนสวย
ค่ะเคปะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารักจริงๆค่ะบอกตรงสวยด้วยแล้วก็เก่งด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอให้ครอบครัวคุณพี่หน่อยมีความสุขมากๆประสบผลสำเร็จแล้วก็ในหน้าที่การงานแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองขึ้นไปซื้อรถไปแล้วก็รวยยิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะ
โอเค โอเค
ขอบพระคุณมากค่ะในนามตัวแทนของโตโต้คาร์นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ